ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาอีกแล้วจากกับ Time to be happy Channel by เล็กสวีเดนจ้ะพี่น้อง <laughs> เสียงแจ๋วๆกับเสียงหัวเราะมาอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าพากันสำบายดีทุกคนบ่น้อจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวไอ้หัวตะแล้วพี่น้องกินข้าวหัวตะแล้วอิ่มแป้เลยจ้ะอิ่มแป้เลยแล้วก็ ไอ้การบ้านพี่น้องโอ้ยเบิ่งจักอีหยังกัดแก้มเล็กจ้ะพี่น้องแห้งผู้หายแห้งตืมตดเหม็นไปอีกจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง <laughs> ไอ้มันมันเป็นคันงิกๆๆๆแหมจ้ะพี่น้องกินข้าวเสร็จแล้วสงสัย อืมทันได้ล้างมือยังทันได้ล้างมือเรามาจับมาจับไอ้นี่เจ้าของน่ะจ้ะพี่น้องมันก็เลยเป็นคันๆงิกๆๆจ้ะพี่น้องอาจสิเห็นจ้ะ อ่ามื้อนี้เลยก็เข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าบ่อยากหายไปดนเดี๋ยวพี่น้องสิลืมจ้ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องสิลืมจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องอ่ามื้อนี้เล็กสิมาส่วนคุยส่วนโม้ มาจกขี้ตาพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้าไอ้งานการบ้านการบ้านก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังบ่แล้วดอกจ้ะพี่น้องเล่มใหม่เบิดแล้วจ้ะหนังสือเล่มใหม่เบิดแล้วเล่มอ่าเอ้ยเล่มเก่าเล่มเก่าเบิดแล้วเล่มใหม่มาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ สมองบ่ไปจ้ะพี่น้องสมองแบบว่ามืดตึ๊ดตื้อเลยจ้ะหาลางเที่ยนี่ โอ้ยท้อใจพี่น้องเที่ยสิเรียนจบจักยามใดสิเรียนจบจักยามใดสิได้งานได้การจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะมื้อนี้เล็กสิมาเว้า สิมาเว้าประสบการณ์เอ้ยบ่แม่นแม่นประสบการณ์สิเออจ้ะประมาณนั้นล่ะจ้ะประสบการณ์ล่ะจ้ะพี่น้องประสบการณ์ที่พบพ้อเนาะจ้ะพี่น้องเล็กบ่รู้ว่าพี่ๆน้องๆสิพ้อบ่ว่า อ่าคล้ายๆว่า อืม สังคมฝรั่งแหมจ้ะพี่น้องสังคมฝรั่งมันมีอยู่บ่เป็นแนวนี้พี่น้องเล็กก็บ่รู้นะแต่ว่าแต่แต่ว่าสำหรับเล็กนี่เล็กเจอมาจ้ะพี่น้องเจอมาบ่ทันดนจ้อยจ้ะพี่น้องนี่สิมาเว้านี่เจอยังบ่ดนยังว่าได้ชะกันกับพ่อใหญ่อยู่จ้ะ อ่า มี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 เรื่องอยู่ว่า อ่าฝรั่งนางหนึ่งจ้ะพี่น้องฝรั่งนางหนึ่งรู้สึกว่านางสิออล้อสุดๆเลยจ้ะพี่น้องพี่น้องเคยพ้อบ่แต่กี้เล็กบ่เคยรู้ดอกว่าฝรั่งสิออล้อเป็นขนาดนั้นจ้ะพี่น้อง เล็กมาพ้อแล้วโอ้โหนางอ้อล้อสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะแม่ จ้ะอ่าตอนแรกตอนแรกเล็กก็บ่อยากอันนี้ดอกจ้ะพี่น้องบ่อยากบ่อยากหัวซาดอกจ้ะพี่น้องบ่อยากหัวซาดอกแต่ก็ อ่าด้วยความที่แบบว่ามันดูต่อดูหลายแหมพี่น้องมันดูต่อดูหลายเล็กก็บ่รู้ว่าไอ้ พี่น้องเจอคือเล็กบ่เล็กเจอแล้วก็ มันดูดูต่อดูแหมพี่น้องมันบ่ให้เกียรติเฮาหลายน่ะจ้ะบ่ให้เกียรติเฮาหลายบาดนี้ก็ ด้วยความที่แบบว่าเล็กตอนแรกเล็กบ่รู้ดอกว่าแม่หญิงผู้นี้เป็นไผจ้ะเล็กเห็นมัน มันแบบว่ามันออล่อดูโพดเล็กก็เลยอดบ่ได้ด้วยความที่แบบว่าเฮามีประสบการณ์อยู่แล้วเรื่องที่แบบว่าอ่าถูกตีท้ายครัวน่ะจ้ะพี่น้องถูกตีท้ายครัวที่คลิปที่เล็กเฮ็ดไปนะที่ว่าร้องไห้ขี้มูกแตกขี้มูกโป่งน่ะจ้ะพี่น้อง เล็กก็คือมีประสบการณ์แล้วเล็กมีประสบการณ์ในจุดนั้นแล้วก็คือว่าอ่ารักแรกของเล็กก็คือเล็กบ่เคยสังเกตเล็กบ่เคยสนใจหยังคือไว้ใจไว้ใจคืออ่าแฟนเจ้าของไว้ใจผัวเจ้าของโพดน่ะจ้ะพี่น้อง เล็กก็เลยโดนเทคือจั่งที่เห็นล่ะจ้ะพี่น้องโดนโดนเทโดนตีท้ายครัวจ้ะพี่น้องบาดนี้มาเคสนี้พี่น้องมาเคสนี้เล็กก็พยายามสิบ่สนใจดอกก็คิดว่าโอเคเป็นหมู่เป็นหมู่เขาจ้ะเป็นหมู่เขาแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าหมู่น่ะพี่น้องมันมีบ่พี่น้องจ๋าส่งข้อความส่งข้อความแล้วก็อ่าห่าลางเที่ยก็โทรคุยบาดนี้ห่าลางเที่ยโทรศัพท์พี่น้องโทรศัพท์เลาสิพ่อใหญ่เลาสิเอาไปเอาไปบ้านเออเออบ่แม่นเอาไปเฮ็ดงานนำเครื่องหนึ่งแล้วก็ไอ้ iPad สไตล์เดียวกันกับพ่อใหญ่เก่าเลยจ้ะพี่น้องอ่าเล็กขอโทษจ้ะพี่น้องจักอิหยังคือเป็นคันยิกๆๆๆอยู่ดังนี่จ้ะพี่น้องสงสัยไอ้ขนจ้ะเล็กแฮ่งเป็นไอ้ภูมิแพ้เป็นไอ้นี่แพ้อยู่จ้ะบาดนี้คล้ายๆว่า iPad iPad กับไอ้โทรศัพท์เพิ่นสิเอาโทรศัพท์ไป iPad เพิ่นก็อยู่บ้านพี่น้องจ๋าถ้าข้อความมานี่เล็กก็เห็นจ้ะเล็กก็เห็นมันก็ปิ๊งปังปิ๊งปังอยู่หั้นแหละเล็กก็เลยเอานั่งอ่านหนังสือพี่น้องนั่งอ่านหนังสือก็บ่เป็นตาอ่านข้อความมันขึ้นดูหลาย <laughs> จ้ะเล็กก็บ่บ่ได้ตั้งใจสิเบิ่งดอกบ่ได้ตั้งใจว่าสิบ่บ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเพราะว่าถ้าสมมุติข้อความมันมาหน้าจอจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องอ่าข้อความมันขึ้นมาหน้าจอจั่งซี้มันสิเหลียวเห็นเลยเดะจ้ะมันสิเหลียวเห็นเลยว่าเป็นเป็นชื่อไผส่งข้อความหากันน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าด้วยความที่แบบว่ามันดูต่อดูเนาะพี่น้องมันก็มันก็ซอมเบิ่งดูต่อดูแล้วบาดนี้มันก็คือแบบว่ามันบ่ไหวแล้วพี่น้องมันก็เลยต้องไกลมันก็เลยต้องต้องถามจ้ะพี่น้องถามว่าเราไว้ใจเพิ่นบ่เราก็ไว้ใจเพิ่นแต่ว่าเราก็มีเราก็มีประสบการณ์มาแล้วเนาะพี่น้องเราก็เลยเอ้าจั่งใดก็ถามถามเพื่อความความแน่ใจน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าพี่น้องเคยเคยเป็นบ่จ้ะอ่าเล็กถามเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเล็กบ่อยากโดนบ่อยากพ้อตีท้ายครัวอีกจ้ะอ่าพ่อใหญ่กลับมาพ่อใหญ่กลับมาเนาะพี่น้องจ๋าเล็กก็บ่ส่งข้อความบ่ถามหยังว่ามันอิหยังกันกะดักกะด้อแท้คือบ่ไอ้นี่กันให้มันแล้วๆซะ <laughs> ประมาณนี้จ้ะพี่น้องคือบ่โทรคุยกันให้มันแล้วๆซะอย่าปิ๊งปังปิ๊งปังหลายบ่มีสมาธิในการเรียนจ้ะพี่น้องบาดนี้เล็กก็ท่าเล็กก็ท่าพ่อใหญ่กลับมาตาโรงอ่าโรงเรียนว่าซั่นเล็กก็ท่าไอ้พ่อใหญ่กลับมาตาไอ้เฮ็ดงานจ้ะพี่น้องอ่าเลากลับมาจากเฮ็ดงานประมาณเอ่อประมาณห้าทุ่มพี่น้องจ้ะ ก็ธรรมดาจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดใจเย็นๆบ่ได้บ่ได้บ่ได้ไอ้นี่อิหยังจ้ะพี่น้องแต่ว่าในใจมันสูนพอตายล่ะพี่น้องสูนตั้งแต่ได้เห็นไอ้ข้อความพุ่นจ้ะสูนตั้งแต่พุ่นล่ะจ้ะพี่น้องบ้านางนี่แม่อ้อล้อแท้ว่าซั่นบาดนี้อ่าพ่อใหญ่กลับมาเนาะพี่น้องพ่อใหญ่กลับมาเล็กกะเล็กกะให้เลานั่งพักผ่อนสำบายๆก่อนเล็กก็เลยถามพี่น้องเล็กถามถามว่าอ่าเจ้าได้คุยกับไอ้ไอ้ป้าเจ้าบ่เจ้าได้คุยกับไอ้น้องสาวเจ้าบ่ประมาณนี้คือยิงยิงไปอ้อมๆก่อนพี่น้องยิงไปอ้อมๆอยู่บาดนี้แล้วบาดนี้เลาก็ว่าโอ้มื้อนี้บ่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 ได้คุยนำไผเลยว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าบาดนี้แล้วเล็กก็เลยว่าฉันได้ยินเสียงข้อความเธอนั่นปิ๊งปังปิ๊งปังอยู่แม่นเจ้าคุยกับไผกะดักกะด้อเล็กว่าจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเล็กว่าจั่งซี้แม่นคุยอิหยังกะดักกะด้อก็คือบ่โทรคุยกันโลดว่าซั่นจะสิพิมพ์อิหยังว่าซั่นข้อยบ่มีสมาธิในการเรียนว่าซั่นเล็กว่าจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องบาดนี้เลาก็เลยเลาก็เลยว่าอ๋อว่าซั่นอ๋อว่าซั่นอ๋ออิหยังว่าซั่นพี่น้องจ๋าด้วยความอยากอยากรู้จากปากของเลาน่ะจ้ะบาดเลาก็เลยเอ่ยชื่ออีนางนั่นล่ะอีนางที่ว่าไอ้ส่งข้อความมาน่ะจ้ะพี่น้องคุยกันน่ะอ๋อโอเคอืมข้อยก็ว่าอยู่ว่าซั่นพี่น้องจ้าเล็กก็เลยออกปากข้อยก็ว่าอยู่เห็นอยู่ว่าซั่นข้อยอยากได้ยินจากปากเจ้าเองเล็กก็เลยถามตรงๆยิงตรงๆเลยว่าเป็นผู้ใดฉันเคยรู้จักฉันเคยเห็นบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเจ้าอาจสิเห็นว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องพ่อใหญ่น่ะว่าเจ้าอาจสิเห็นแต่ว่าบ่เคยคุยบ่เคยเว้าเป็นผู้ใดว่าซั่นเล็กก็ถามเนาะคือแบบว่าเล็กอยากแจ้งพี่น้องเล็กอยากแจ้งพี่น้องว่าเล็กผิดบ่ด้วยความที่แบบว่าเฮาเฮาอยากรู้เนาะพี่น้องว่าอิหยังน่ะคือแบบว่าป้องกันป้องกันเจ้าของไว้คือกันพี่น้องจ้ะ <laughs> มันเจ็บพอแรงแล้วมันบ่อยากเจ็บซ้ำๆซากๆพี่น้องจ้ะมันพอแล้วมันพอแล้วพี่น้องแล้วบาดนี้ก็อ่าเล็กก็เลยถามเล็กก็เลยถามว่าอ่าเป็นไผว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยว่าเป็นผู้สาวเก่าเพิ่นตั้งแต่โดนแล้วว่าซั่นจ้ะพี่น้องโดนแล้วยี่สิบปีแล้วพี่น้องแต่บาดนี้ด้วยความที่ว่าเล็กก็เลยว่าอ๋อเป็นผู้สาวเก่าเป็นผู้สาวเก่านี่ผู้สาวเก่าแบบใดเล็กก็ถามเนาะพี่น้องอันนี้เล็กถามเลยเล็กเล็กเล็กให้เกียรติพอแรงแล้วมันมันหลายเที่ยต่อหลายเที่ยเล็กก็เลยบ่ไหวจ้ะพี่น้องบ่ไหวคือแบบว่ามันอั้นมันอั้นโพดมันก็สิตายเจ้าของน่ะจ้ะพี่น้องก็เลยเอ้าถามสรุปแล้วในลักษณะใดเป็นหมู่ในลักษณะใดว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเออเพิ่นเคยเป็นผู้สาวเก่าผู้บ่าวเก่ากันนั่นล่ะพี่น้องจ๋า บาดนี้ก็เป็นหยังคือบ่จบเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังคือบ่จบ เล็กก็ถามว่าเอ้าคุณคุณยังติดต่อกันเคยได้พ้อกันบ่เขาอยู่ไสเล็กก็ถามนะพี่น้องเล็กถามว่าเขาอยู่อ่าเขาอยู่ไสก็อยู่ในเมืองนี่พี่น้องจ๋าอยู่ในเมืองนี่จังว่าเล็กก็เลยโอ้ยมักโม่บักแตนทันแล้วพี่น้องจ๋าใจหายเนาะใจหายปะติโทบ่แม่นลอยไปพ้อกันแล้วบ่พี่น้องจ๋าเล็กก็เลยมาคิดคิดหลายจ้ะพี่น้องคิดหลายบาดนี้เล็กก็เลยมาเว้าว่าโอเคเอาจั่งซี้แล้วกันถ้าเจ้าถ้าเจ้าติดต่อถ้าเจ้าติดต่อจั่งซี้เจ้าคิดว่าจั่งใดเจ้าคิดว่ามันดีมันเหมาะมันให้เกียรติข้อยอยู่บ่หมู่เจ้าบ่ให้เกียรติข้อยเลยเดะเล็กว่าจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเล็กว่าหมู่เจ้าบ่ให้เกียรติข้อยเลยข้อยนั่งทนโท่อยู่จั่งซี้แล้วแม่หญิงคนนั้นก็รู้อยู่ว่าเจ้ามีเมียแล้วแล้วเจ้าก็เป็นหยังคือบ่บอกเขาเป็นหยังคือคุยกันอิหยังกะดักกะด้อให้เกียรติข้อยแหน่เล็กว่าจั่งซี้นะพี่น้องเล็กว่าเลยเล็กคือแบบว่ามันพอแรงมันว่านี่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วบาดนี้เล็กก็เลยเล็กก็เลยเว้านำเลาว่าถ้าถ้าถ้าเป็นจั่งซี้ถ้าสมมุติเอาจั่งซี้ถ้าสมมุติข้อยยังติดต่อกันกับกับแฟนเก่าข้อยอยู่แฟนเก่าข้อยอยู่แล้วก็เจ้าสิคิดจั่งใดเล็กก็เลยย้อนเลากลับไปจั่งซี้ให้เกียรติข้อยแหน่ในเมื่อข้อยให้เกียรติทุกคนแล้วก็ให้เกียรติข้อยแหน่อย่าสาเฮ็ดอันนี้หลายว่าซั้นก็ก็เล็กสิใจร้ายดอกพี่น้องเล็กรู้สึกว่าเล็กเล็กรู้มันรู้รู้มาโดนแล้วจ้ะพี่น้องรู้มาโดนแม้กระทั่งใน Facebook เล็กก็บ่ได้บ่ได้ติดใจอิหยังดอกเล็กก็คิดว่า Facebook ก็มากดหัวใจรัวๆให้กันหัวใจรัวๆให้กันแล้วบาดนี้ก็มาคอมเมนต์ในในใน Facebook พี่น้องคอมเมนต์แบบว่าเวลาเวลาเล็กอ่านแล้วเล็กยังรู้สึกว่ามันเอ่อมันอ้อล้อนะพี่น้องมันอ้อล้อโพดจ้ะพี่น้องจ๋าอ้อล้อโพดเล็กเล็กก็เลยบ่มักในจุดนี้แล้วบาดนี้ก็แถมยังมาโทรอีกแล้วเล็กก็บ่แม่นพระอิฐพระปูนเนาะจ้ะพี่น้องเล็กก็เลยถามเล็กต้องถามเล็กต้องเคลียร์จ้ะพี่น้องอ่าคือแบบว่ามันมันบ่แจ้งมันมันบ่แจ้งพี่น้องมันบ่แจ้งมันใจร้ายพี่น้องเอ็นหยังคือจั่งมาอ้อล้อคักอ้อล้อแหน่แท้พี่น้องจ๋าเล็กก็โอ๊ยจ้ะจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องแล้วหลังจากนั้นเล็กก็เลยเล็กก็เลยไอ้เว้านำพ่อใหญ่เลยว่าให้คุยกันให้คุยกันดีดีให้คุยกันว่าสรุปแล้วหมู่เจ้าจั่งใดกันเล็กถามเลยจ้ะพี่น้องเล็กถามเลยว่าถ้าสมมุติเจ้าสิอันนั้นก็คือคือคุยกับเขาว่าหมู่เจ้าน่ะสองคนน่ะให้เกียรติข้อยแหน่เล็กว่าจั่งซี้ล่ะคุยกันแหน่เหลือโตนข้อยแหน่ข้อยนั่งหัวโด่อยู่จั่งซี้เล็กว่าจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องบาดนี้หลังจากนั้นพี่น้องหลังจากนั้นห่างหายไปห่างหายไปพักหนึ่งจ้ะพี่น้องห่างหายไปพักหนึ่งประมาณพักหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นข้อความมาดอกจ้ะพี่น้องบ่เห็นข้อความแต่ว่ายังอันนี้อยู่ใน Facebook อยู่จ้ะพี่น้องยังอันนี้ใน Facebook แล้วก็มีมื้อหนึ่ง มีมื้อหนึ่งใน Facebook พ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่อีกเมืองหนึ่งนะจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นเลาติดหิมะช่วงอ่าหิมะตกคักๆพี่น้องจ๋า บาดนี้ส่งข้อความ อ่าบ่แม่นส่งข้อความไอ้ที่ว่า Facebook นะคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้อง คอมเมนต์คอมเมนต์อ่าอันนั้นอันนี้บาดนี้ก็เล็กก็เลยเข้าไปเบิ่งเอ้า อ่าพ่อใหญ่เลาติดติดหิมะตอนนี้ว่าซั่นบาดนี้ก็คุยกันอยู่ในหั้นล่ะจ้ะอ่าแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปคอมเมนต์มาอยู่ในไอ้อ่า Facebook นะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่าบาดนี้เล็กก็เลยใจร้ายเนาะจ้ะด้วยความที่แบบว่า อ่าเจ้าขับรถอยู่เจ้าอย่าเล่นอย่าเล่นไอ้ อย่าเล่น Facebook อย่าเล่นอันนี้ว่าซั่นบ่ต้องตอบดอกข้อความน่ะเล็กว่าจั่งซี้ มาฮอดบ้านจั่งตอบข้อความเออบ่แม่นข้อความไอ้ที่ว่าไอ้ไอ้ ไอ้ Facebook น่ะจ้ะพี่น้องจั่งไอ้อิหยังเกาะไอ้จั่งตอบกลับนะจ๊ะพี่น้องเวลาเจ้าขับรถอยู่อย่าเล่นโทรศัพท์เล็กว่าจั่งซี้จ้ะบาดนี้ ก็เลยเงียบไปพ่อใหญ่ก็เลยบ่ตอบนางนั่นก็เลยเล็กเล็กก็นั่งเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องว่าข้อความมันสิขึ้นอีกบ่ โอ้ยอิหยังก็ล่ะข้อความว่าซั่นไอ้ที่อยู่ใน Facebook น่ะจ้ะพี่น้องคอมเมนต์น่ะ ตอบกันก็มิดไปจ้ะพี่น้อง บาดนี้เล็กก็เลยเล็กก็เลยว่าเอ้า หมู่เจ้านี่ก็พอแรงเดะเนาะว่าซั่นเอ้าบ่แม่นหยังดอกบ่มีหยังว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าเนาะจ้ะพี่น้องเลาก็ว่าบ่มีหยังอยู่แต่ว่าหั้งด้วยความที่ด้วยความที่เราเนาะพี่น้องด้วยความที่เราแม่นแม่นหมู่เจ้าสิ สังคมของหมู่เจ้าสิเป็นเป็นจั่งใดก็ช่างสิฟรีกันจั่งใดก็ช่างแต่ว่าในเมื่อเจ้ามีเมียคนไทยแล้ว ได้เมียคนไทยแล้วเจ้าก็ต้อง เจ้าก็ต้องยึดยึดเอาอ่าไอ้นี่ธรรมเนียมของของคนไทยไว้แหน่จักหน่อยอย่าอย่าไปเอาของฝรั่งมาใช้ใช้กับคำว่าเมียคนไทยน่ะจ้ะพี่น้อง หมู่เจ้าสิฟรีกันขนาดใดหมู่เจ้าก็ฟรีแต่ว่าบ่แม่นนำคนฝอ่าคนไทยจ้ะพี่น้องได้เมียคนไทยแล้วก็อย่าฟรีติล่ะแม่นบ่พี่น้องฟรีในลักษณะนี้พี่น้องรู้บ่ ว่าฟรีอันใดเพราะว่า อ่าประเทศเขานี่ก็คือประเทศเล็กก็บ่รู้นะว่าประประเทศประเทศอื่นสิเป็นบ่แต่ประเทศสวีเดนนี่ก็คือฟรีฟรีในเรื่องนั้นล่ะพี่น้องจ้ะฟรีในเรื่องนั้นล่ะ แต่เล็กก็เลยมามีความรู้สึกว่า มาได้เมียไทยแล้ว ก็น่าสิเปลี่ยนจ้ะก็น่าสิเปลี่ยนถึงว่าเพิ่นเพิ่นก็อาจสิบ่มีหยังกันดอกจ้ะพี่น้องเพิ่นอาจสิบ่มีหยังกันแต่ว่าด้วยความที่แบบว่า มันดูน่ะจ้ะพี่น้องก็ให้เกียรติเล็กแหน่แม่นบ่จ้ะข้อความอยู่หั้นจักมีอิหยังปัญหาอิหยังกะดักกะด้อจ้ะพี่น้องเล็กบ่ได้ เล็กบ่อยากไอ้ <laughs> อยากเว้าอันนี้ดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันเกินไปจ้ะ พี่น้องสิว่าเล็กไอ้ เล็กเล็กอันนี้บ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีผู้ใดบ่บ่โดนคือเล็กผู้ใดผู้ใดบ่โดนคือเล็กก็สิบ่รู้ดอกเพราะว่าหนึ่งเป็นหยังเล็กคือจั่งอันนี้ เพราะว่าเล็กก็มีประสบการณ์เรื่องที่แบบว่าโดนตีท้ายครัวแล้ว เล็กก็บ่อยากให้มันเจออีกจ้ะพี่น้อง บาดมาเจอจั่งซี้เล็กก็ต้องคล้ายๆว่าตัดไฟแต่ต้นลมก็อยากรู้ว่ามันเป็นไปเป็นมาจั่งใด นั่นล่ะพี่น้อง เล็กก็บ่อยากบ่อยากเว้าบ่อยากอันนี้ดอกจ้ะพี่น้องปล่อยตาแต่ว่ามันมันเกินไปหลายนางนั่นก็เกินจ้ะพี่น้องเล็กก็เลย อ่ะบ่เว้าบ่ได้จ้ะเล็กก็ต้องเว้าจ้ะพี่น้อง เมื่อยจ้ะพี่น้องเมื่อยเมื่อยอย่าว่าอย่าว่าฝรั่งบ่อันนี้เด้อพี่น้อง หนักโตหนักเลยล่ะจ้ะพี่น้องโตหนักเลยล่ะเนี่ยอ้อล้อสุดๆจ้ะเล็กเห็นหลายแล้วอยู่ในเมืองนี่จ้ะ ในเมืองเห็นหลายแล้วจ้ะ ไอ้แผนกอ้อล้อนี่อ้อล้อสุดๆจ้ะพี่น้อง <laughs> อ้อล้อสุดๆเฮาก็บ่ได้บ่ได้อิหยังดอกพี่น้องแต่ว่าถ้ามันบ่เกินไปเนาะจ้ะนี่มันเกินไปเล็กก็เลยต้องเว้าจ้ะพี่น้อง เล็กก็เลยต้องเว้าพ่อใหญ่ก็หลังจากนั้นก็เลาก็ เป็นเงียบๆไปแต่หรือไปลอย <laughs> พี่น้องหรือไปลอยพ้อกันอยู่ใดบุจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ก็บ่อยากโอ้ยก็บ่บ่เหลือโตนกันแหน่เนาะจ้ะอย่าให้ซ้ำๆซากๆหลาย มันเมื่อยเนาะพี่น้องเมื่อยเดะ กับสิ่งที่ว่าเฮาเฮาทุ่มเทเฮาเฮาให้เฮาให้เต็มที่แล้วก็อย่ามาเฮ็ดกันกลับเถาะเนาะพี่น้องจ๋า เล็กก็หวังว่ามันคือสิบ่เกิดซ้ำๆซากๆอีกเนาะพี่น้อง จ้ะ <laughs> เล็กก็มาเว้ามาเว้าไอ้นี่ก็คือประสบการณ์ล่ะจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าพี่ๆน้องๆสิพ้อคือเล็กบ่ เล็กพ้อเล็กก็เลยมาเว้าสู่ฟังซื่อๆล่ะจ้ะว่าว่าแม่หญิงฝรั่งมันก็อ้อล้อเป็นตาซังจ้ะ <laughs> อ้อล้อเป็นตาซัง โอเคจ้ะพี่น้องอ่าคลิปนี้เล็กก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องมาเว้ามาโสมาจกขี้ตามาเว้าว่าไอ้ อ่า การการมีประสบการณ์แล้วมันก็เลยย้าน มันก็เลยย้านแล้วก็ให้ให้เป็นคนที่ช่างสังเกต เล็กก็เลยมาสังเกตเล็กก็เลยขึ้นนั่นล่ะบักโมโตล่ะเออบักบักแตงโมบักอิหยังนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> ขึ้น จ้ะเหลียใจพี่น้องเหลียใจก็เลยต้องเว้ากันจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้เล็กเอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ อ่าพี่ๆน้องๆเข้ามาหาเล็ก เล็กขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เล็กซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาหาเล็กเล็กก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเดี๋ยว พี่ๆน้องๆที่เข้ามาหาเล็กเดี๋ยวเล็กก็สิคอยทยอยกลับไปหาเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าถ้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 าคอมเมนต์อันใดที่ว่ามันมันช้าแหน่จักหน่อยเล็กก็ขอโทษเนาะจ้ะพี่น้องห่าลางเที่ยก็คือว่าเล็กเว้าอยู่ประจำว่าห่าลางเที่ยมัน ไปกระเด็นอยู่ก้นพู้นพี่น้องเล็กก็ต้องหมุนติ้ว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 มาบาดนี้มา อ่าคอมเมนต์ห่าลางอันเด้งมาอยู่ดากพี่พี่น้อง <laughs> เล็กก็เลยบ่เห็นจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องเล็กก็สิพยายามกลับเข้าไปหาเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เว้าน้ำลายฟูมปากเหลียใจพี่น้อง <laughs> เหลียใจอันนี้เหลียใจแล้วเอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบาย จ้ะ
Find my rest and I can see you lead me.
<laughs> กดดันเก็บกดพี่น้องเก็บกด
You,
กาแฟจ้ะพี่น้องจ้ะ
you make me Again.